สวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่อินเท์วิวชื่อปลายุพาทอมสันนะคะวันนี้ปลาก็ได้มาอยู่ที่ Vancouver Rowing Club เดี๋ยวปลาจะพาทุกคนเข้าไปชมงานการฉลองวันสงกรานต์ที่เมือง Vancouver จัดโดยสมาคมไทยในแคนาดาเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันข่าวว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างเข้าไปดูกันเลยค่ะ oh

ดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะเพอร์ซี่นะครับคนจัดงานไทยเฟสติวัลครับค่ะแล้วเกี่ยวข้องอะไรกับ t ไ a ยแอสสอ t เซชัน Canada คะคือว่าเราอยากให้ไทยค m มมิ t ี้เรามี Association มีศูนย์รวมก็เลยรวมกลุ่มการจัดตั้งสมาคมไทยครับค่ะแล้วงานนี้เป็นงานจัดตั้งแรกของการจัดฉลองวันสงการที่แวนคูเวอร์ไหมคะใช่ครับงานนี้เป็นงานแรกแล้วก็เป็นงานเปิดตัวไทยแอสสอเซชันแคนาดาครับค่ะ แล้วด้วยการตอบรับจากแฟน,นคนไทยแล้วก็คนต่างชาติที่นี่อย่างไรนี้ก็คือทุกอย่าง sold out, s o ล์เอา everything tickets food everything sold out. s o ล์เอาค่ะฟิดแบบดีมากค่ะกิจกรรมของวันนี้มีอะไรบ้างวันนี้ก็มีประกวดนางสงการครับแล้วคนที่ผู้ชนะได้เป็นพรีเซนเตอร์งานไทยเฟสติวัลในปีนี้ด้วยจัดที่วันคูอาร์แกลเลรี่วันที่26-27กรกฎาคมค่ะ อยากจะฝากอะไรแฟนๆคนไทยที่ต้องการมาร่วมในงานครั้งต่อไปเขาสามารถรับข้อมูลได้จากทางไหนบ้างคะทาง Thai Association Canada Facebook วันนี้ก็ขอความแสดงยินดีด้วยเพราะว่าก็รู้สึกว่าการตอบรับจากคนที่มาในงานก็รู้สึกว่าเป็นการตอบรับที่ดีมากคะ่ะข,ข,<อ>ขอบคุณมากคะ่ะ <a> และคําถามคําถามแรกสําหรับน้องหมายเลขหนึ่งคําถามมีว่าอะไรคือความท้าทายที่สุดในการเป็นคนไทยในต่างแดนและคุณมีวิธีรับมือกับความท้าทายนี้อย่างไรครับ Whats the biggest challenge of being t h a i and living abroad and how do you cope with it? สำหรับน้องเมล่านะคะคิดว่าสิ่งที่ท้าทายที่สุดก็คือการจากบ้านมาแล้วมาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองสิ่งที่เราจะทําก็คือเราควรให้คุณค่าของตัวเองค่ะรองชนะเลิศอันดับ2องเม็กทีเอได้แก่หมายเลขหนึ่งรักน้องเบลล่ากุชลินครับขอเชิญเตน้กับเมลล่ากุชเชน้วยครับ ครับได้รางวัลน,นะครับเป็นกิฟต์โเชอร์300เหรียญนะครับจากพี่มิต้านะครับคนแน่นอนได้เป็น m ิ s s TAC 2025คุณี่ผู้ชมคิดว่าเป็นหมายเลขไหนครับ ตรงสุนของเราก็ขึ้นมามอ้มอมุกุดและพี่ไม้นะครับให้มอบสายสะพายนะครับ,อรบโอเคมิดเจสีวินเนอร์นะครับประจำปี2,525า 25. ีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเป็นมิสตัมบลาบดปี2,025ได้ ทุกคนพูดมาเป็นสิ่งเดียวกันไปแล้วแปดน,น้องตีอมา P R P วอรเชอร์บูรุษชา500าเหรียญเลยนะครับ Hi, what's your name? name I'm Chanya ส a รชาติช a ยก u ล My nickname is Sprite. Congratulations on your winning Miss T A C 2025. Thank you. So, what inspired you to join the contest? Basically, the owner of YVR tie Night. I've never met him before. His name is Percy, a lovely, lovely person. He messaged me and he's like, "You're so beautiful. Can you compete?" And I'm like, "Oh, well, compete in what?" I didn't know any information about this or anything. And he's like i would really like for you to compete and during that time it was a week where i was really sick so i was like going back and forth like should i compete should i not yeah. another one of the pageant girls number seven kim she's so cute she sent me a message she's like hey you better be in the pageant too and that's what inspired me i'm like okay i have like it's not exactly pressure but i have the encouragement from a friend that's gonna do the pageant too yeah. so it felt like oh, okay since my friend's doing it i would love to do it too i probably spent at least 36 hours of like just like little, little bit throughout the week to practice my walking and to practice my talking. So, you took a week to get prepared for this contest, right? It took me probably less than a week, but mostly it wasn't like physical preparedness. It was more like a mindset because I I am an extrovert, but I'm not quite okay with big crowds that I'm not familiar with like i am a figure skater but i used to compete five years ago which i'm not used to anymore yeah. so i don't understand the pressure anymore i don't know how to deal with it so mostly it was just like my anxiety taking over me but after that after i overcame it with the help of my friends and like my family there beside that i want to ask you like what is make you stand out among uh, another contestant today what made me stand out more was probably my english so I think I'm, I'm super confident in both languages English and Thai. Yes. But when it comes to talking to random strangers or like going in front of a crowd, yeah. I am most confident in English because that's what I mainly speak to my daily day speak. I see. Yeah. So you are the winner of today and you also winning on the most popular board today. And what you plan to do with the prize that you received today? Anything that I plan to do as of right now? Is probably keep it on hold until I can discuss with any of the board members of the Thai YPR night if they want me to donate, if they want me to help out with any upcoming events. Most likely after that, I'll put that money on pause and put all the prizes on pause and help them out. To you for the next contest that you want to give it a try. I would give it a try. I would feel more prepared and probably more confident next time. Right. thank you for your time. Thank you. So thank you so much. much. thank you ขอบคุณค่ะ คนจะชอบวิดีโอนี้นะคะถ้าชอบช่วยคอมเมนต์กดไลค์กด subscribe และแชร์ด้วยนะคะ